ช่วง Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต หัวเว่ย P9 ได้กลายเป็นกระแสที่เลื่องลือไปทั่ว ว่าเป็นสมาร์ทโฟนกล้องคู่ ที่ว่ากันว่าถ่ายรูปได้สวยสุดๆ โดยเป็นสมาร์ทโฟนที่ทางหัวเว่ยจับมือพัฒนากับ Leica บริษัททำกล้องและเลนส์ชื่อดังจากประเทศเยอรมนี เพื่อมาเติมเต็มความคาดหวังของผู้ใช้สมาร์ทโฟน ที่หวังว่าสักวันหนึ่งกล้องมือถือจะเทียบเท่ากล้องระดับกึ่งมืออาชีพได้ ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันทำได้จริงสมความคาดหวังหรือไม่ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนค่ะ Huawei P9 ใช้หน้าจอขนาด 5.2 นิ้ว IPS Neo LCD แสดงผลระดับ Full HD 1920 x 1080 พิกเซล ประมวลผลด้วย HiSilicon Kirin 955 ที่เป็นการรวมกันระหว่าง CPU Quad Core 2 ตัว คือ Cortex A72 2.5 GHz กับ Cortex A53 1.8 GHz รองรับ Dual SIM 4G LTE ทุกคลื่น หน่วยความจำภายใน 32 GB สามารถเพิ่ม Micro SD ได้สูงสุด 256 GB RAM 3 GB มีระบบสแกนลายนิ้วมือ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล กล้องคู่ด้านหลัง 12 ล้านพิกเซล พร้อมเลเซอร์โฟกัสและ Dual LED Flash แบตเตอรี่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 6.0 Marshmallow และครอบด้วย Emotion UI 4.1 ค่ะ หัวเว่ย P9 เป็นมือถือสุดหรูแบบ Unibody ที่เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด วัสดุแบบโลหะไม่สามารถแกะฝาหลังได้ ด้านหน้าเป็นกระจกขอบมนที่ดูกลืนไปกับตัวเครื่อง และด้านหลังเป็นที่อยู่ของเจ้ากล้องคู่ ที่ถูกครอบไว้ด้วยกระจกอย่างเรียบเนียนดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวเครื่องเลยค่ะ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมีรูปทรงสี่เหลี่ยมขอบมน เมื่อดูโดยรวมแล้วถือว่าหรูหราเลยทีเดียวนะคะ ข้ามมาที่ฟีเจอร์เด่นกันเลยดีกว่าค่ะ กล้องคู่ที่ร่วมพัฒนากับ Leica ที่เขาร่ำลือกันมันทำงานยังไง มาทำความเข้าใจกันสักนิดนะคะ หัวเว่ย P9 ใช้ฮาร์ดแวร์จากบริษัท Sunny Optical Technology ซึ่งเป็นโรงงานผลิตกล้องมือถือในประเทศจีน โดยร่วมมือกับบริษัท Leica เป็นผู้พัฒนาและรับรองกล้องคู่รุ่นนี้ที่อยู่ในหัวเว่ย P9 โดยกล้องตัวหนึ่งจะเป็นกล้องสีแบบ RGB เก็บรายละเอียดของสี และคู่หูอีกตัวเป็นกล้องโมโนโครมหรือขาวดำช่วยเก็บรายละเอียดของแสง brightness and contrast ให้ภาพที่ออกมาอิ่มทั้งสีและรายละเอียดของแสงค่ะ ทีมงานคูเทคเราพบว่าความเก่งของกล้องตัวนี้อยู่ที่ซอฟต์แวร์ที่ได้พัฒนามาให้ใช้งานร่วมกับกล้องคู่ได้อย่างลงตัว ทั้งรายละเอียดของภาพ ทั้งรายละเอียดของแสง white balance ก็เก่ง สีตรงเป๊ะทุกครั้งที่ถ่าย โฟกัสก็ไวไม่อืดอาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะถ่ายนอกสถานที่ หรือสถานที่ปิดที่มีแสงน้อยก็ออกมาสวยเป๊ะ อีกทั้งฟังก์ชันที่สามารถเลือกชัดตื้นชัดลึกได้หลายระดับ หลังจากการถ่ายภาพแล้ว ก็ทำให้การถ่ายภาพนั้นสนุกขึ้นได้เยอะเลยค่ะ และยิ่งใช้งานโหมด monochrome ที่จะเปิดการใช้งานกล้องขาวดำเพียงกล้องเดียวเท่านั้น ก็ยิ่งสวยและเหมาะสำหรับคนที่อยากฝึกถ่ายภาพให้ได้อย่างมืออาชีพ ที่ต้องเรียนรู้เรื่องแสงและเงา จะถ่ายภาพออกมาได้สมใจเลยค่ะ แต่ว่าแหมกล้องที่ถ่ายได้สนุกขนาดนี้ น่าเสียดายที่ให้มาแค่ 12 ล้านพิกเซลเองค่ะ จอแสดงผลแบบ Full HD มาในขนาดกำลังพอดีมือที่ 5.2 นิ้ว มีรายละเอียดที่คมชัดจนเราตกใจ ไม่ว่าจะเล่นเกม ดูหนัง ดู YouTube ก็ลื่นไหล ด้วยแรมถึง3 GB และการประมวลผลด้วย Octa-Core การทำงานของฮาร์ดแวร์ทำให้เราชอบมันมากค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราคิดว่าควรปรับปรุงได้จะดีก็คือซอฟต์แวร์ที่ครอบมันเอาไว้ การวางรูปแบบต่างๆของ UI หากเป็นคนที่ใช้ Android มาโดยตลอดก็อาจจะมีสับสนบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแอป Drawer ที่กดครั้งเดียวจะเป็นการเข้าถึงทุกแอปพลิเคชันที่ติดตั้งเอาไว้ โดยเอาแอปทั้งหมดมาเรียงไว้ที่หน้าหลักแทน ซึ่งผู้ใช้งาน iPhone ก็คงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วค่ะ สรุปว่ากล้องคู่ที่ร่วมพัฒนากับไลก้านั้นน่าประทับใจสมคำร่ำลือจริงหรือไม่ เรามองว่ามันก็ทำได้ไม่เลวเลยค่ะ ติดที่ฮาร์ดแวร์ที่สามารถทำให้ได้ดีกว่านี้อีก ความละเอียด 12 ล้านยังนับว่าแพ้คู่แข่งรายอื่นไปอย่างน่าเสียดายนะคะ แต่ว่าหากนำมาคิดควบรวมไปกับซอฟต์แวร์ของกล้องที่เก่งและฉลาดขนาดนี้ ทุกอย่างก็ดูลงตัวขึ้นทันทีค่ะเราคิดว่าหากในอนาคตหัวเว่ยพัฒนาฮาร์ดแวร์กล้องได้ ก็คงทำให้คู่แข่งเจ้าตลาดในไทยนั้นร้อนๆหนาวๆยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามเราอยากจะสรุปว่าสิ่งที่ได้มาทั้งหมดนี้เมื่อแลกมาด้วยราคา 16,990 บาท ก็นับว่าคุ้มค่าที่จะจ่ายเลยล่ะค่ะ